นี่นะคะ มาอัปเดต ผักที่ปลูกไว้ ใน กระถางปลูกดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นผักชีนะคะ ผักชีใบหอม
ประกันมาถามประกันแน่นอนสุดยุ่งสหกรณ์
นี่ถอนกินเกือบหมดแล้วนะคะ จะเห็นร่องรอยนะคะ ถอนกิน นี่เป็น ผักชีลาวนะคะ
ช่วง
ส่วนอันนี้เป็นคะน้านะคะกำลังเริ่มโตนะคะ ยอดอ่อนๆนะคะ
ลอง
อันนี้ก็เป็นสาระแหน่นะคะ หลังจากที่มันติดเชื้อรานะคะ นี่มันก็ฟื้นขึ้นมานะคะ ยอดเริ่มเขียวแล้ว เพิ่งจะใส่ปุ๋ยไป ปุ๋ยคอกให้มันไป 3-4 วันก่อนนะคะ นี่ก็เป็นผักชีนะคะ ส่วนอันนี้เป็น เก๊กฮวยนะคะ ที่ปลูกไว้ เมื่อเช้าก็เด็ด เอาไปตากนะคะ นี่นะคะ รอยเด็ด รอยตัดนะคะ ได้กำหนึ่งนะคะ เอาไปตากแห้งไว้นะคะ ตากไว้ วันสองวันนะคะ แล้วก็เก็บใส่ถุงเอาไว้ เวลาเราอยากใช้เราก็เอามา ต้มกับน้ำร้อนใส่น้ำตาลนะคะ ใส่เกลือปรุงรสนะคะ ทำกิน ได้ทำขายดีนะคะอันนี้เป็นเก๊กฮวยแล้วปลูกเอาไว้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผักชีนะคะ อันนี้ก็เป็น หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะคะเนี่ย ต้นเริ่มโตแล้วนะคะ ติดดอกแต่ไม่ติดผลนะคะ เพิ่งติดดอกครั้งเดียวเองนะคะ บานแล้วก็ร่วง ส่วนอันนี้เป็นผักชีปลูกใหม่นะคะ นี่นะคะ นี่ก็มาอัปเดตให้ชมนะคะ แปลงผักที่เราปลูกในกระถางนะคะ นี่เป็นคะน้านะคะ นี่เป็นโหระพา นี่ก็เป็นมะละกอที่เราเพาะไว้ตอนหน้าฝนนะคะ นี่หน้าแล้งเราก็ยังไม่ได้เอาไปลงนะคะ นี่เป็นเก๊กฮวย นี่ก็กำลังเริ่มบานนะคะ ดอกกำลังเริ่มตูมเริ่มบาน อีก 3-4 วันก็เก็บตากแห้งได้อีกนะคะนี่ <coughs> มันยังบานไม่เต็มที่นะคะนี่ ถ้าบานเต็มที่กลิ่นมัน จะส่งกลิ่นหอมนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกุหลาบนะคะ กำลังแตกยอด มีดอกนะคะ ผักชี นี่ก็ หน่อไม้ฝรั่งกับ กะเพรา ก็พามาชมแค่นี้นะคะ อัปเดตล่าสุด ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ